โรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราชเปิดโครงการผ่าตัดต้อกระจกเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ถวายเป็นพระราชกุศลครับ ช่วงเช้าวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แพทย์หญิงนุชรินทร์อักษรดี ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราช ได้เป็นประธานในการเปิดโครงการผ่าตัดต้อกระจกเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา ณ ห้องประชุมราชพฤกษ์ อาคารเฉลิมพระเกียรติ เจ็ด รอบ โรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราช อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ทั้งนี้ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทีมแพทย์พยาบาล บุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราช ได้มีจิตตั้งมั่น เพื่อร่วมการแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระองค์ทรงมีต่อการแพทย์การสาธารณสุขไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องสุขภาพอนามัยของประชาชน ตลอดจนส่งเสริมและพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์ ให้มีความสามารถในการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการอันเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติส่วนรวม เพื่อเป็นการสืบสานพระราชปณิธานด้วยความจงรักภักดี สร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่ประชาชนและประเทศชาติ จึงได้จัดโครงการผ่าตัดต้อกระจกเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา เพื่อเป็นการช่วยเหลือผู้ที่มีปัญหาทางด้านสายตาเลือนลาง เสี่ยงตาบอดในเขตพื้นที่จังหวัดลพบุรี ให้ได้รับการผ่าตัดต้อกระจก ลดระยะเวลารอคอย ป้องกันภาวะแทรกซ้อนเพิ่มคุณภาพการมองเห็น โดยได้รับการสนับสนุนทีมจักษุแพทย์โรงพยาบาลศิริราช โดยมีกิจกรรมการผ่าต้อกระจกจำนวน สองร้อยยี่สิบ ราย ผ่าตัดลอกต้อเนื้อจำนวน สิบหก รายครับ